นั่นเองนะคะและแน่นอนทุกอย่างเลยนะคะในงานเจของเรานะคะ Amazing เจครั้งที่สามแบบนี้มันก็ต้องมี
ขนมไหมฟ้านะคะ
อะไรต่างๆนะคะที่เป็นเจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสายเจห้ามพลาดงานนี้เจอกับโซนแรกกันก่อนดีกว่านั่นก็คือ
Amazing J Fest นะคะ
ต้องใช้เวลาทำ
เจ Street Style นั่นเองต้องบอกเลยว่าเขา
พอสมควรเหมือนกัน
ใช่
รวบรวมร้านเจโซเชียลชื่อดังโซนรวมร้านเจเจ้าดังแล้วก็ร้านดังในโซเชียลค่ะบอกเลยว่าเสิร์ฟอาหารเจสุดครีเอทีฟนะคะทั้งสาย
พรุ่งนี้มาต่อเหรอ <laughs> มันจะเสร็จกี่โมงแล้ว
เดี๋ยวจะเสร็จแล้วคร
street สายหวา
ไม่พอดี
ับ
นค่ะเรียกได้ว่าครบครันในโซเชียลเลยนะคะแล้วก็แน่นอนว่า
ดิฉันมีเวลาแค่สามนาทีของ YouTube เฉยๆดิฉันอยากรู้เฉย
อ่าสักครู่ครับสักครู่
เข้ามาปุ๊บทางเข้าท่านก็ได้เจอเจอกับซุ้มสวยๆแบบนี้ที่มีอัตลักษณ์เป็นแบบว่าไทย
ๆพอพอพอเสร็จตรงนี้ก็ลงพื้นตรงนี้ใช่ไหมแล้ว
ใช่ครับ
จีนนะคะผสมผสานที่
เราก็ใส่เครื่องเงี้ยเหรอฮะ
ใช่
ลงตัวมากๆระหว่างไทยจีน
อ๋อมันจะเงียบไง
ใช่ครับ
ค่ะด้วย
นี่ฮะ ตัวนี้
ใช่
การเอาดอกไม้ประจำภาคต่างๆของประเทศ
ใช่ไหม อันนี้กล่องนี้เท่าไหร่นะ
กล่องละหนึ่งร้อยบาท
ของเรานะคะ
กล่อง
ครับ
มา
ละหนึ่งร้อย
แช่ตู้เย็นอยู่ได้หกเดือนครับ
มี and match แล้วก็ผสมผสานให้ลงตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมจีนนั่นเองอ่ะเราไปกันต่อเลยนะคะสำหรับในส่วนของทางด้านโซนร้านค้าของเรานะคะช่วงนี้ขออนุญาตนะคะไปดูร้านแรกกันเลยดีกว่านะคะโอ้โหตอนนี้คึกคักมากเลย
นี่คือกรรมวิธีที่เขาทำนะกว่าจะได้ออกมา นี่คือข้างในไส้
ที่ที่ไหนเหรอคะ
ขายออนไลน์ครับ
อ่ะ ร้านแรกของเราในช่วงนี้ขออนุญาตนำเสนอเลยค่ะเจแอนซีน้ำลำไยมสว
ไม่มีไม่มีติดตามได้ในช่อง TikTok เลยครับ
โอ้โห